แน่นอนต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 800 คำเป็นภาษาไทยสำหรับช่อง Auto Paradise เกี่ยวกับการเปิดตัว Yamaha Rajdoot 350 ปี 2025 พร้อมราคาจำหน่าย ขีดขีดขีดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Paradise แหล่งรวมข่าวสารรีวิวและความเคลื่อนไหวล่าสุดในวงการยานยนต์ ที่นี่คุณจะได้พบกับข้อมูลเจาะลึกเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ รถแต่งสุดเท่และการวิเคราะห์ราคาที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับคอไบเกอร์ทุกคน หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ วันนี้เรามีข่าวดีสำหรับสายคลาสสิกไบค์โดยเฉพาะ เพราะสิ่งที่หลายคนรอคอยมานานหลายปี ในที่สุดก็เกิดขึ้นจริงกับการกลับมาของตำนานสองล้อจากอดีตอย่าง Yamaha Rajdoot 350 ปี 2025 ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และยืนยันแล้วว่าจะวางจำหน่ายเร็วๆนี้ Rajdoot 350 ถือเป็นหนึ่งในโมเดลที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน โดยเฉพาะในตลาดอินเดียที่รุ่นนี้เคยเป็นรถจักรยานยนต์ 2 จังหวะที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามในยุค 80S และ 90S และในปี 2025 นี้ Yamaha ได้นำชื่อเสียงเก่าแก่กลับมาพัฒนาใหม่อีกครั้ง โดยผสมผสานกลิ่นอายความคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัวสำหรับดีไซน์ภายนอก Yamaha Rajdoot 350 ปี 2025 ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของรุ่นดั้งเดิมเอาไว้อย่างครบถ้วน ตั้งแต่ไฟหน้าทรงกลมถังน้ำมันทรงคลาสสิกเบาะนั่งยาวและแฮนด์ทรงสูงสไตล์วินเทจแต่ถูกปรับปรุงให้ดูทันสมัยมากขึ้นด้วยการใช้ไฟเลดทั้งระบบพร้อมหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลผสมอนาล็อกที่ให้ความรู้สึกเรโทรอย่างแท้จริงจุดเด่นที่สำคัญที่สุดของ Rajdoot 350 ใหม่คือเครื่องยนต์โดยในครั้งนี้ Yamaha เลือกใช้เครื่องยนต์ 4 จังหวะ 2 สูบขนาด 349 ซีซีที่พัฒนาขึ้นใหม่ให้ผ่านมาตรฐานไอเสีย BS6 และ Euro 5 ได้อย่างสบายพร้อมระบบหัวฉีดและเกียร์ 6 สปีดให้พละกำลังสูงสุดประมาณ 36 แรงม้าแรงบิดราว 30 นิวตันเมตรทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรียกได้ว่าแรงพอตัวสำหรับสายทัวริงและคนที่ชอบขี่รถในเมืองแบบหล่อๆ ระบบช่วงล่างและความปลอดภัยก็ได้รับการยกระดับเช่นกัน โดยมาพร้อมโช้คหน้าเทเลสโคปิกโช้คหลังคู่แบบแก๊สและระบบเบรกดิสหน้าหลังพร้อม ABS แบบ Dual Channel ที่ช่วยให้การเบรกมั่นคงมากขึ้นในทุกสถานการณ์ ล้อเป็นแบบล้อแม็กขนาด 18 นิ้วรัดด้วยยางหน้าขนาดเศษ 100/90 และยางหลังขนาดเศษ 120/80 ซึ่งให้ความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและการยึดเกาะถนนในด้านฟีเจอร์ Yamaha ไม่ได้ลืมใส่เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาด้วย ไม่ว่าจะเป็นระบบสตาร์ทมือแบบไฟฟ้า ช่องชาร์จ USB สำหรับมือถือระบบสั่งการผ่านแอป Yamaha Y Connect ที่สามารถเช็คข้อมูลรถการแจ้งเตือนการบำรุงรักษารวมถึงการระบุตำแหน่งรถได้อย่างแม่นยำ ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับรถแนวคลาสสิกแบบนี้ สีที่วางจำหน่ายในตอนเปิดตัวจะมีทั้งหมด 3 สีได้แก่สีดำด้านสุดเท่สีแดงวินเทจและสีน้ำเงินเมทัลลิกซึ่งแต่ละสีจะมาพร้อม decal ลายเฉพาะที่ได้แรงบันดาลใจจากรุ่นดั้งเดิมเพิ่มเสน่ห์ให้รถรุ่นนี้มีความน่าหลงใหลมากขึ้น ในส่วนของราคานั้น Yamaha Rajdoot 350 ปี 2025 เปิดราคาจำหน่ายในอินเดียที่ประมาณ 2.30 แสนรูปีหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 99,000 บาทเท่านั้นซึ่งถือว่าเป็นราคาที่น่าคบมากเมื่อเทียบกับดีไซน์สุดคลาสสิกเครื่องยนต์ทรงพลังและเทคโนโลยีที่ให้มาครบครันแบบนี้ และที่สำคัญ Yamaha มีแผนจะนำรุ่นนี้เข้าจำหน่ายในตลาดต่างประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วยโดยอาจมีการปรับสเปคบางส่วนให้เหมาะกับสภาพการใช้งานและกฎหมายในแต่ละประเทศซึ่งในไทยอาจเปิดราคาที่ประมาณ 120,000 ถึง 130,000 บาทซึ่งยังถือว่าคุ้มค่าสำหรับไบเกอร์ที่ต้องการรถแนววินเทจที่ไม่ใช่แค่หล่อแต่ยังใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน Rajdoot 350 ปี 2025 จึงเป็นการคืนชีพของตำนานอย่างแท้จริงที่ไม่ได้เพียงแค่พาเราย้อนเวลาแต่ยังยกระดับมาตรฐานใหม่ของรถจักรยานยนต์สไตล์คลาสสิกให้ก้าวเข้าสู่อนาคตได้อย่างงดงามไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยมีความทรงจำกับรุ่นนี้ในอดีตหรือคนรุ่นใหม่ที่อยากได้รถที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครรับรองว่า Rajdoot 350 คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Paradise เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่ก่อนใครขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการให้ขยายเป็นเวอร์ชั่น 1,500 คำหรือใส่เสียงภาคซับไตเติลเพิ่มเติมบอกได้นะครับ